มีน้องคนหนึ่งนะคะ เข้ามาถามป้าแก้วว่า น้องได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ในเว็บหาคู่ แล้วทีนี้ ก็วิดีโอคอลคุยกันทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนจนถึง จนถึงวันที่ น้องมาถามป้าแก้วเนี่ย แล้วทีนี้ผู้ชายนะคะ ในวันแรกที่คุยกันเขา ให้น้องเนี่ย ไปดูบ้านนะคะ แล้วเขาก็ ให้น้องติดต่อไป ไปที่เซลล์นะคะ หลังจากที่เซลล์บ้าน เซลล์ขายบ้านนะคะ ก็พูดคุยกัน แล้วน้องก็เลยให้เซลล์คนนี้ add ไปที่ฝรั่งนะคะ แต่ว่า ยังไงอีท่าไหนไม่รู้ก็คือยัง add กันไม่ได้ add ไลน์กันไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ฝรั่งก็เลยบอกว่า ต้องการที่จะซื้อบ้านหรืออะไร นี่แหละนะคะ แล้วก็อยากแต่งงานกับน้อง ซึ่งน้องถามว่ามันมันเป็นไปได้ไหม เขาจะหลอกลวงไหม ป้าแก้วก็เลยแนะนำไปว่า เพิ่งจะคุยกันเอง ถึงแม้ว่าจะเห็นหน้าเห็นตากันคนสมัยเนี้ยนะคะ มันใช้ เอ ไอ นะคะ หลอกลวงได้ แล้วก็ เราอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราไม่มีอะไรให้เขาหลอก เราไม่มีการโอนเงินให้เขาหรอกนะคะ มันก็ต้องระมัดระวังตัวเองไว้นะคะ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะใช้หน้าจริงๆของเขา มันก็หลอกลวงเราได้นะคะ คนที่ เพิ่งคุยกันได้สองวัน อยากแต่งงานกับเรา อยากจะซื้อบ้าน อยากจะนู่นนี่นั่นนะคะ มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ เอาเอาเรื่องของความเป็นจริงเลย ไม่ต้องเพ้อฝัน ไม่ต้องรักแรกพบหรืออะไรนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ คุณจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยกัน ในการเจอตัวกันเป็นๆนะคะ อันนี้ป้าแก้วก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็นำมาถาม สาวๆในเพจป้าแก้วด้วยนะคะว่า เฮ้ย แบบนี้มันมีจริงไหมนะคะ คุยกันสองวัน สองสามวันเนี่ย เขาจะมาแต่งงาน เขาจะมาซื้อบ้านให้แบบเนี้ยนะคะ คือ ด้วยความรู้สึกของป้าแก้วมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ